ศึกท่อน้ำไทยลุมพินี ทีเคโอ ครับเสาร์ที่ 7 มีนาคม 2563 ครับ นักชกมุมแดงครับทองแฟร์เท็กซ์นะครับเจอกับมุมน้ำเงินดากี้ 5G THAI หรือว่าลูกมะขามหวานนะครับพิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์ ไปดูประวัติของนักชกมุมแดงครับทองแฟร์เท็กซ์ครับอายุ 29 ปีนะครับ จากบางละมุงชลบุรีนะครับ ก็ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแฟร์เท็กซ์ที่พัทยานะครับ เสี่ยบรรจงบุษราคำวงเป็นหัวหน้าคณะ ชกมา 85 ครั้งชนะ 65 เสมอ 2 แพ้ 18 ครั้งครับ ไฟล่าสุดนี่ก็ เอาชนะคะแนนทางด้านเอาชนะน็อก8แสนเล็กราชานนท์นะครับก่อนที่จะไปเดินสายต่อยต่างประเทศ ส่วนมุมน้ำเงินครับดากี้ 5G THAI ครับ อายุ 22 ปีจากสตึกบุรีรัมย์นะครับ ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานอบตเบี้ยวทองอินแม่นสอนนาราเป็นหัวหน้าคณะ 80 ครั้งชนะ 60 แพ้ 20 ครั้งครับ ไฟสุดท้ายก็ไปชนะคะแนนตักศิลาช5พยัคฆ์ที่นครศรีธรรมราชนะครับ คู่นี้เคยชกกันมานะครับเป็นทางด้าน ทองนะครับที่เอาชนะมา วันนี้ล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับ
ฝ่ายแดงทองน้ำเงินดากี้ต้องเดินตลอดไม่เดินไม่ได้เดี๋ยวโดนแข้งโดนหมัด ในอดีตที่ผ่านมานะครับทองก็เก่งเลยทีเดียวทองพรทวีนะครับ
ครับ
ในน้ำหนัก115 ปอนด์เป็นแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหรือว่าจูเนียร์แบนตัมเวทนะครับลูกศิษย์ของอดีตสสบุญเยี่ยมโสพลด้วยนะครับทองพรทวีตอนนั้น
เปิดเกมชนตั้งแต่ยกที่ 2 เลยนะครับดากี้มาก็รู้แล้วครับว่าทองนี่หยุดไปนานหลายเดือนครับหายไปจาก เวทีมวยเมืองกรุงครับไปเดินสายต่างประเทศ เปิดเกมฟัดเข่าเลยครับอาชีพเข่าอยู่แล้วครับทางด้านดากี้
อ้าวชนอีก ดากี้ต้องชนอย่างเดียวแล้วอยู่นอกไม่ได้นะครับอ้าวโอ้ยอ้าวน็อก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 ให้ได้น็อกให้ได้อ้าวใครน็อกใครก็แล้วแต่รับ10,000จากโตโยต้าเคมอเตอร์ไป
ตีขวาไปนะครับเอาละครับล็อกได้ครับล็อกแหมพอจับได้ปุ๊บมีกรรมการแยกเลยครับ สร้างจังหวะกันใหม่ครับ ดากี้ครับเอาแข้งซ้ายครับคือจับปุ๊บต้องตีเร็วเลยนะครับ ทองก็เนี่ยครับหวดเปรี้ยงเปรี้ยงด้วยแข้งซ้ายเอาลากมาหมัด สอดในแล้วไม่ยอมให้ดากี้ขึ้นคอครับก็วิธีชกของใครของมันครับ
นะก็คนละแผนเลยครับดากี้นี่ประชิดติดวงในครับเกาะติดคิดตังครับ ส่วนทองนี่เล่นวงนอกครับดักเตะดักต่อย โดยเฉพาะศอกนี่เป็นนักมวยที่ใช้ศอกได้ดีครับทองกระชากครับยังไม่ล้มครับซ้ายยาวอัดเข้าไป ดากี้ถึงตัวขวางครับขวางแล้วหาจังหวะเสียบได้ไหมครับเสียบเข่าได้ไหมยังตีไม่ได้ครับ ศอกคืนครับดากี้ นี่ครับแล้วก็หันมาเล่นออกมาเล่นวงนอกครับทองแล้วเตะซ้าย
เอา แม่ชกถูกหลักเลยนะครับดากี้นี่หายใจเลยรถต้นคออย่างเดียวเลยในล้วนๆนะครับนอกไม่เอาแล้วฉันมีเกียร์ไม่มีเกียร์ถอยมีบุกลูกเดียวนะครับดากี้
แยกมาครับกรรมการครับ เดินต่อแล้วครับ เกมมันบีบให้ต้องเดินอยู่แล้วครับโอ้ยโดนแข้งซ้ายเอาหมัด 1-2 ของดากี้ยังไม่ได้ถึงตัวเลยนะครับเอาละครับแต่ต้องอดทนต่อไปครับ เอาเตะขวาครับทองหมัดซ้ายครับพยักหน้าเอาศอกไปครับพยักหน้าปุ๊บเอาศอกให้เลยครับเอาขวางเอาไว้ครับทอง ตีไม่ได้แล้วครับดากี้แบบนี้
ยกนี้ยกที่2เท่านั้นเองนะครับแต่เกมนี่เปิดแล้วครับ เกมเปิดไวเลยครับแข้งซ้ายของทอง ดากี้ พยายามจะเข้าไปเล่นวงในครับก็ยังจับไม่ติด โดนถีบทำลายจังหวะยังผิวเหมือนเดิมครับทองแฟร์เท็ก
อ้าว
ยังผิวอยู่
หนีได้หนีไปนะครับดากี้บอกว่าหนีได้หนีไปหมดยก
นะครับยกที่3ครับก็ยังเป็นรูปเกมลักษณะแบบเดิมครับดากี้เน้นที่วงในครับเดินถึงตัวอ่ะแข้งขวานำเข้าไป ส่วนทองเล่นวงนอกครับรอจังหวะเตะซ้ายครับ
อ้าวหนีรอดหรือไม่รอดอ้าวบุกหนักโอ้โหดากี้วันนี้มานี่หาเรื่องอย่างเดียวเลยนะครับหาเรื่องบนเวทีนะไม่ได้หาเรื่องข้างนอกนะครับ
ก็เริ่มตีได้บ้างแล้วนะครับทางด้านของดากี้ครับเอาแม่ทองก็ยังไม่หยุดเตะนะครับเตะซ้ายครับตีเข่าขวาครับดากี้เอาละครับคล้องเอาแม่ขวางเอาขวางเอาหมัดขวาไปครับศอกซ้ายมาครับทองเตะขวาครับดากี้
โอ้โหวันนี้ดากี้แกบูแหลกจริงๆครับเสียบเข่าครับทองคนตั้งรับก็ตั้งรับได้ดีนะครับทองพยายามไล่แขนกดแขนดากี้เอาไว้ครับไม่ให้ขึ้นคอ ไม่ให้ขึ้นคอครับอ้าวมีลูกขวางครับศอกครับ ระยะประชิดของดากี้ครับ
เอา ซ้ายไปโอ้โหแกมาเร็วมากแกทนอาวุธจริงๆนะครับดากี้วันนี้ไม่เหมือนวันก่อนแล้วแหมก็ติดตัวตลอด นะทะเลาะอย่างเดียวเลยนะครับโอ้โหแกอึดจริงๆ
ครับวันนี้ชกไปขู่ไปด้วยครับดากี้ครับเอาสับศอกขวาเอาหมัดขวาถากไปครับทองก็ขวางครับขวางได้ดีนะครับทองครับ เอาละครับเอาจับได้หาเหลี่ยมตีครับตีเข่าขวาครับเจอซ้ายโต้จากทองครับเอาในก็มีโต้เข่า
นี่ครับก็ต้องดูระยะยาวแล้วครับคู่นี้ทองที่หยุดไปนานนี่จะอยู่มียุบมีแผ่วหรือเปล่าครับหรือว่าดากี้จะเดินไปชนศอกแหกครับ อ้าวเสียบเข่าครับทางด้านทองมีโต้มีเถียงตลอดครับ
แม่กันเลื้อยไปแล้วดากี้โอ้เหมือนกับงูเหลือมเลยนะครับแต่เลื้อยในอย่างเดียวเอ้าเร่งเดินตาโอ้โหวิ่งใส่เลยแต่ไม่ยุบแล้วเอ้า ปังเข้าไป
ตีได้ไหมครับตีเข่าซ้ายครับ ลูกต่อเนื่องครับของดากี้ครับอ้าวเข่าซ้ายครับทองแหมมองเวลาครับมองเวลาเจอเข่าซ้ายของดากี้ทองตีเข่าขวามาครับ เสียบซ้ายครับเบาๆเจอยับซ้ายคืน ยืนซดกันเลยครับแม่ก็ถือว่าจับเด้งได้ดีอยู่ครับทอง
ก็ฟัดไปเรื่อยเลยครับ แข้งซ้ายติดบังครับทองเสียบเข่าครับศอกของดากี้อาวุธทันกันเหลือเกินครับโอ้ดากี้วันนี้ไม่ยอมให้ทองนี่ผิวได้เลยครับถึงตัวตลอดนี่ครับโดนแข้งแต่ว่าต่อยหมัดคืน
อ้าวลุย เชือกไม่เอาเชือกไม่เอาปลายยกหมดยก 3
ต้องเนี่ยครับดูว่าจะหยุดอยู่ไม่อยู่นะครับดากี้ก็ยิ่งมากยกก็ยิ่งแข็งแรงไปเรื่อยครับเอาเตะซ้ายครับทองครับเอาหมัดซ้ายครับ แม่ ศอกก็ต้องมาด้วยนะครับทองครับ คืออย่างน้อยต้องสร้างความกดดันให้กับดากี้หลากหลายอาวุธ
ครับ นี่ครับถึงตัวแล้วครับพยายามจะกดลงมา เตะได้เตะไปครับทองแต่ว่าดากี้ ถึงตัวนี่ตีได้ทุกท่าครับมีศอกด้วยครับโอ้โหวันนี้มาเยอะครับอาวุธ ดูครับจังหวะนี้ไล่แขนเอาไว้ครับทอง ดากี้เสียบเข่าโดนหมัดของทองครับ
โอ้โหน่าจัดมากๆเลยนะครับดากี้ต่อยทีไรนี่ไม่มีผิดหวังแกหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวทะเลาะอย่างเดียวทะเลาะอย่างเดียว
เอาละครับ จบที่เข่าซ้ายของ ทองครับโอ้ยเลือดกบปากครับ มันต้องกลืนเลือดแหละครับตอนนี้ทางด้านของดากี้เอาขวางเอาไว้ครับทองครับขวางเอาไว้ตีเข่าซ้ายครับ ต้องเร่งนะครับต้องมีแรงฮึดขึ้นมาด้วยครับ ทองนี่ครับเพราะว่าทรงแกนี่มันถอยปูเลงปูเลงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องปรับกลยุทธ์อื่นๆด้วย
ครับ เอา นี่ครับศอกนี่ถางไปเรื่อยเลยครับระยะประชิดครับแข้งของทองก็ถือว่าโต้ได้ตลอดเหมือนกันครับทางด้านทองยังไม่มีท่าทีว่าจะยุบจะแผ่วครับถึงแม้จะหายไปนานครับ
โอ้โหนี่นะครับโดนอาวุธเยอะแต่ว่าสิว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 ไม่ยีระไม่ยีระเตะได้เตะไปต่อยได้ต่อยไปนี่ทะเลาะอย่างเดียวในล้วนๆเอาตีได้ไหมตีได้ไหมหนึ่งเข่าแล้วเอาล็อกบนนะครับดากี้
กรรมการแยกมาครับ พงพันธ์รัตนสุนทรนะครับ เดินต่อครับเอาเตะขวาครับเอาแทงขวาครับเอาบิดมาบิดมาตีได้ไหมโอ้โหเป็นดากี้นะครับที่ตีขวาแล้วห่มเอาไว้
โอ้โหวันนี้ดากี้ คึกจริงๆครับยิ่งชกยิ่งคึกครับเอ้าโดนหมัดครับทองต้องถอยมาตั้งหลักครับรอจังหวะนี่ครับมีหมัดมีศอกแล้วก็ปั้มเข่าครับดากี้ จังหวะนี้ตีไม่ได้ครับ
นี่นะครับข้างหน้านี่มีกองไฟนี่ดากี้ยังไม่สนเลยวิ่งชนอย่างเดียวนะครับ100 เมตร100 เมตร100 เมตรบุกอย่างเดียวเอาทองทองมาเอาดากี้ปล้ำปล้ำตีไปแม่ทองกันก็วันนี้ถึงหายไม่นานนะครับกำลังยังใช้ได้นะครับทอง
แยกมาครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดนะครับ ขยับเตะขวาครับ เตะขวาโต้ครับดากี้ครับ เตะซ้ายครับเนี่ยครับเมื่อจะ กดแขนเอาไว้ตีเข่าครับเอาล้มไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มเอาไว้เตะขวาได้ครับดากี้ ทองทีขวาเอาไว้ครับ
โอ้ ดูครับดากี้วันนี้นี่วิ่งชนอย่างเดียวแล้วครับ อาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าครับอัดเข้าไปแล้วก็หมดยกที่4ครับ ยกสุดท้ายครับดูดากี้ครับก็ยังเดินเหมือนเดิมครับ ยกแรกแกเดินยังไงยกสุดท้ายก็ยังไม่ตกครับพละกำลัง คึกจริงๆครับอ้าวดูทองครับยกนี้ ทองถึงตอนนี้นี่ ต้องเดินต่อยได้แล้วนะครับถอยเยอะมากไปทรงมวยไม่สวยครับ
แกตั้งรับอย่างเดียวเลยนะครับทองตั้งรับออกสตาร์ทมาแล้วมาถึงยก5แกก็รับอย่างเดียวเลยทีเดียวเตะได้เยอะนะครับทางทองแต่ว่าดากี้แกอึดและทนด้วยนะครับทนแล้วก็ชนอย่างเดียวเลยอ่ะนะแล้วเวลานี้ทรงมวยอะไรพวกนี้นะครับแฟนบอลมวยนี่เขาก็ดูโอ้ยเนี่ยดูนี้อ่อนขาอ่อนไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยดูดิทำได้ดีนะครับแต่ว่าแกไปตั้งรับเยอะทอง
อาวุธไม่ได้ขี้เหร่เลยครับโอ้ถือว่าเป็นนักมวยที่ออกอาวุธได้ดีได้คมเลยครับ เอาละครับอยู่ที่วิธีการชกครับโอ้โหเตะซ้ายครับโดนปลายคางครับแม่ดากี้แม่หันลี่หันขวางเลยนะครับโดนแข้งซ้ายดอกนี้แล้วทองว่ายังไงครับเตะซ้ายครับ
เอาละครับ
นี่ครับคือเตะได้ต้องเตะไปแหละครับ
พอดากี้ไม่เดินนี่เปิดโอกาสให้ทองเลยครับซ้ายยาวๆครับโอกาสทองของทองมาแล้วครับดูที่ว่าจะเตะได้หรือเปล่าครับช่วงเวลาที่เหลือครับ ดากี้ออกมาคุมมีโต้เหมือนกันครับ
แม่อะไรเนี่ย เดินต่อยดีนะครับดากี้เดินนี่ทองออกอาวุธไม่ได้ด้วยเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วต้องเดินนะครับดากี้อ้าวพอเดินไปแล้วนี่ทองเตะไม่ได้ต้องเดินอย่างเดียวเลยนะครับดากี้
เอาละครับกรรมการแยกออกมาครับยังมีเวลาเหลือ1 นาทีเศษๆครับให้กับทั้งคู่ครับ เดินบ้างครับดากี้เอาทองเตะ ทีขวาครับโอ้เจอแข้งขวาของดากี้ครับ ทองเตะไม่เตะ เตะไม่เตะซ้ายครับ
ติดบังครับตอนนี้เอ้ามาเสียหลักไปเหมือนกันครับดากี้จะมีฮึดอีกหรือเปล่าครับทอง1 นาทีสุดท้ายครับ จะมีฮึดหรือเปล่านี่ครับเดินเตะซ้ายติดบังครับจังหวะนี้
โอกาสของทองแล้วนะครับดากี้ถอยเนี่ยพอดากี้ถอยเนี่ยทองมีโอกาสทำได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ดูครับอาแล้วครับโต้ด้วยขวาครับดากี้ครับ คือตองนี่ต้องฮึดต้องฮึดเอาเตะซ้ายไปครับ เดินเดินหยุดหยุดไม่ได้ครับมีแรงเท่าไหร่ต้องใส่ครับ มีแรงเท่าไหร่ต้องใส่เอาแข้งซ้ายครับเอาขวาโต้ครับดากี้ครับ
เอาละครับมีอีกไหมครับมีอีกหรือเปล่าครับทอง ฮึดมาเป็นช่วงๆครับ ส่วนดากี้ก็มั่นใจในผลงานตัวเองครับรอตั้งรับอุ้ยโดนแข้งซ้ายแข้งนี้ นี่ครับช่วงปลายยกครับ ทอง แข้งซ้ายจังหวะนี้ พยายามจะเกี่ยว ไม่ชัดเจนครับ โอ้ปลายยกแล้วครับ ผ่านไม่ผ่านครับทองยกนี้ แม่เหมือนจะมั่นใจแต่ขออีกหน่อยครับพยายามจะเตะซ้าย ไม่เข้าครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับใครจะได้รับการชูมือครับ แม่มวยคู่เอกวันอาทิตย์นี้วันเสาร์วันนี้ครับถือว่าดุเดือดครับ คู่นี้น่าจะต้องมีภาค3ครับ เพราะว่าวันนี้เร้าใจจริงๆครับ อ่ะกรรมการรวมไปคะแนนครับ พงพันธ์รัตนสุนทรครับใบที่2และก็ใบสุดท้ายครับ หันไปฝั่งไหนครับ หันมาที่มุมน้ำเงินครับดากี้ 5G THAI ครับ